ครับสวัสดีครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลข เก้าเก้า Big หนึ่ง เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็เข้ามาทักทายกัน เข้ามาทำความรู้จักกัน เข้ามาพูดคุย และสนทนากันทางข้อความหรือว่าทางไลน์ของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ผม Nakarin มีดหมอได้มีโอกาสเข้ามานั่งทักทายเข้ามานั่งพูดคุยกันนะครับทางช่อง YouTube นะครับนะ ก็ ต้องบอกว่าก่อนอื่นนะครับนะต้องบอกว่ายินดีต้อนรับนะครับทุกๆท่านนะครับนะแฟนคลับทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะ ก็อย่าลืมนะครับเมื่อ ทุกท่านเข้ามาติดตามรับชมนะ หากชมแล้วเห็นว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับดูดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมเข้ามาช่วยกันกดไลค์และกดแชร์แล้วก็กดติดตามนะ หรือโดยเฉพาะท่านใหม่ๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อชมแล้วก็หากท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไร ก็อย่าไปเก็บนะครับปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับนะเพียงคนเดียวนะก็ ติดตรงไหนก็คือให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะครับนะ ก็ให้โทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านนะครับนะ ยกเว้นเพียงคำถามเดียวและคำตอบเดียวก็ที่จะไม่ได้ตอบให้ท่านนะครับนะก็ต้องขออนุญาตนะ มาณที่นี้ด้วยนะครับก็คือในเรื่องของเกแท้นะ ก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามนะครับนะเป็นคำตอบฟังดูแล้วดูเหมือนจะดีนะฟังดูแล้วมันจะดีสำหรับท่านใหม่ๆว่ากันง่ายๆนะ แต่เมื่อตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับนะก็เป็นอันว่าก็คืออย่าไปตอบดีกว่านะ และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นมันเป็นคำถามแล้วก็เป็นคำตอบที่ไปทำลายความรู้สึกของคนนะ และคนที่ถูกทำลายคนแรกก็จะเป็นผู้ที่ถามเข้ามานั่นแหละนะครับส่วนใหญ่คนที่ถามเข้ามาก็ต้องการ เพียงคำตอบเดียวจริงๆนะครับก็หมายความว่ามีดผมจะต้องแท้เท่านั้นมีดผมจะต้องทันหลวงพ่อเดิมเท่านั้นประมาณนี้นะ อ่าก็นะครับนะ คนส่วนใหญ่ที่ถามเข้ามาก็คือต้องการคำเดียวนะจริงๆนะครับ เอาละครับวันนี้ก็จะได้นำเอาเป็นมีดนะครับนะก็คือ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับนะส่วนวางไว้ ด้านล่างก็จะมาวางนะครับนะเป็น background นะครับให้ท่านได้รับชมไปด้วยนะครับเป็นมีดควานช้างขนาดใหญ่ก็คือด้ามไม้แกะท้าวเวสสุวรรณนะครับด้านล่างนะ ส่วนนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับอยู่ฝั่งซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นมีดควานช้างเช่นเดียวกันนะครับนะ และที่อยู่ข้างบนจะเป็นสาลิกาขนาดจิ๋วนะครับมาวางให้ท่านได้รับชมไปด้วยนะ อ่าแล้วก็ที่วางไว้ด้านล่างนะครับนะที่ผมใช้ดินสอนะครับนะก็คือชี้อยู่นะก็จะเป็น ผ้ารอยเท้านะของหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพของเรานี่แหละนะครับนะ อ่าก็คือหลวงพ่อท่านได้สร้างเอาไว้ตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสามนะ อ่าก็คือ อ่าหากท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับนะสนใจนะ อยากจะติดต่อสอบถามนะครับนะ รายละเอียดเพิ่มเติมก็ให้โทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับนะก็คือในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับนะก็ยกเว้นเพียงคำถามเดียวและคำตอบเดียวก็ ที่จะไม่ได้ตอบให้นั้นก็คือในเรื่องของเกแท้นะครับตามที่ได้เรียนเอาไว้เบื้องต้นนะ เอาละครับวันนี้ก็นะครับจะได้นำเอาเป็นมีดนะครับก็คือด้ามไม้นะครับนะฝักไม้เล่มนี้นะมาให้ท่านได้รับชมนะครับนะที่สำคัญเป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะ อ่านะครับนะเป็น มีดด้ามไม้นะครับนะ ฝักไม้ในยุคต้นๆนะครับที่สำคัญนั้นก็ มีความยาวนะครับนะของใบก็อยู่ที่ รวมด้ามฝักนะครับนะอยู่ที่สิบนิ้วนะครับอยู่ที่สิบนิ้วนะเฉพาะใบก็เจ็ดนิ้ว <coughs> นะครับก็ จะมา เปิดให้ท่านได้ชมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับก็จะซูมให้ท่านได้ เห็นนะครับนะ มีดเล่มนี้เป็น มีดยุคต้นนะครับของหลวงพ่อเดิมเป็นศิลปะของ ช่างยุคต้นนะหรือเรียกว่าช่างชาวบ้านนะครับที่เรา ได้ ทราบกันนะครับนะ อ่าก็เป็นมีดที่ มีความงดงามนะครับแล้วก็มีมนต์เสน่ห์มากๆเลยทีเดียวนะ อ่านะครับก็ ลองมาเยี่ยมชมกันนะ ในมีดหนึ่งเล่มนะครับก็จะมีองค์ประกอบก็คือด้วยกันอยู่ก็คือสามส่วนใหญ่ๆนะสามส่วนใหญ่ๆนะครับ อ่า กล้องนะครับไม่ได้เช็ดหน้ากล้องนะก็จะฝ้ายดูนิดหนึ่งนะ อ่านะครับนะ มีองค์ประกอบอยู่สามส่วนใหญ่ๆนะครับหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของฝักนี่แหละนะครับสองก็จะเป็นในส่วนของด้ามและสามนั่นก็จะเป็นในส่วนของ ใบนะ เอาล่ะครับพอนะครับนะหลักๆเลยในการที่ผมเข้ามานั่งทำคลิปทำวิดีโอนะครับก็เน้น นำเอามีดเทพศาสตราของครูบาอาจารย์นะครับในเขตภาคเหนือตอนล่างมาให้ท่านได้รับชมนะ ในเขตภาคเหนือตอนล่างก็จะมีหลวงพ่อนะครับนะหลวงพ่อเดิมนะครับนะหลวงพ่อลุงหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยและหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะ แต่ส่วนใหญ่นะครับก็ผมจะมีมีดหลวงพ่อเดิมเนี่ยก็คือมากกว่าหลวงพ่ออื่นๆนะก็ต้องต้องเรียนนะครับนะอย่างเช่นเล่มที่ กำลังให้ท่านชมอยู่ในขณะนี้นะครับเป็นมีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะ อ่าเป็นมีดยุคต้นของท่านนะครับนะ พูดถึงมีดยุคต้นนะครับบางท่านก็ถามว่านะครับนะก็คือสร้างตั้งแต่ปีพศสองพันที่เท่าไหร่นะ อ่ามียุคต้นนี่หลวงพ่อท่านได้เมตตานะครับสร้างเป็นจิตจลักษณะเลยก็คือตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบนะครับเป็นต้นมาจนถึงปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบนะ อ่า สี่ ห้าศูนย์นะครับสองสี่ห้าศูนย์แล้วก็ไปจนถึงสองสี่เจ็ดศูนย์นะ อันนี้ถือว่าเป็นมีดยุคต้นทั้งหมดของหลวงพ่อเดิมนะครับนะ จากสองสี่เจ็ดศูนย์ไปถึงสองสี่แปดศูนย์นั้นจะเป็นมีดยุคกลางของท่านนะ อ่าก็คือนะครับนะ และส่วน จากสองสี่เจ็ดศูนย์ไปถึงสองสี่เก้าสี่นะครับอันนั้นก็จะเป็นมีดยุคปลายท่านได้แบ่งเอาไว้ทั้งหมดก็คือด้วยกันสามยุคใหญ่ๆนะครับนะ อ่าก็เรียนให้ทุกท่านได้ทราบอย่างนี้นะครับนะ อ่า ทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับนะมีดทุกเล่มนั้นก็จะเน้นนะครับนะบอกยุคบอกสมัยให้นะครับแต่ก็ไม่ได้บอกว่ามีดแต่เล่มนั้นคือดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะครับนะ อ่าก็เนื่องจากว่าบอกไปก็บางท่านก็ไม่ได้เชื่อนะประมาณนี้นะครับนะก็ ต้องการที่จะ ให้ท่านก็คือ ลองดูนะครับด้วยสายตานะครับอันแหลมคมของท่านนะครับนะ เองดีกว่านะ อ่าก็คือเพียงแต่ว่าท่านดูแล้วนะครับท่านติดตรงไหน อ่ามีข้อสงสัยอย่างไรก็นั่นแหละครับก็ ติดตรงไหนก็คืออยากจะให้ ถามตรงนั้นนะครับนะจริงๆผมต้องการก็คือให้ทุกท่านเนี่ยก็คือโทรเข้ามาพูดคุยนะครับนะ เมื่อชมแล้วติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับก็ โทรเข้ามาพูดคุยนะ ก็น่าจะเป็นประโยชน์ว่ากันง่ายนะครับก็หมายความว่าผมอยากจะตอบนะครับตอบตามที่ ท่านเขาเรียกว่าชี้จุดตามที่ท่านโฟกัสว่ากันง่ายนะ เพราะนั้นก็คือมีดทุกเล่มนะครับมีดทุกเล่มเนี่ยก็ส่วนใหญ่ผมจะโฟกัสนะ อาจจะไม่ได้ดูเต็มใบเต็มด้ามเต็มฝักสักเท่าไหร่นะครับนะแต่ท่านไหนนะครับอยากจะดูนะยกตัวอย่างถ้าเกิดว่าจะดูเล่มนี้นะ นะครับท่านก็ไปแคปหน้าจอนะ แคปหน้าจอนะครับนะ อี พี นี้รู้สึกจะเป็น อี พี ที่ เก้านะครับนะเก้าสามสี่นะเก้าสามสี่นะครับนะ เป็น อี พี ที่เก้าร้อย สามสิบสี่ว่ากันง่ายนะ ท่านก็ไปแคปหน้าจอมานะครับเพราะมีดทุกเล่มนี่ผมก็จะมีนะครับนะ ภาพนิ่งนะครับนะภาพถ่ายนะเป็นภาพนิ่งนะครับนะทุกเล่มนะครับทุกเล่มนะ ผมจะถ่ายไว้เพื่อที่จะ ท่านที่สนใจว่ากันง่ายนะครับสนใจก็จะส่งภาพนิ่งไปท่านได้ชมนะจะเป็นภาพเต็ม ด้ามเต็มใบเต็มฝักนะครับทั้งหมดเลยนะ แต่ในการทำคลิปทำวิดีโอนะครับส่วนใหญ่ก็จะเน้น เขาเรียกว่าขยายนะต้องการซูมให้ท่านได้เห็นอักขระก็ดีนี่ครับอย่างที่ท่านชมอยู่ในขณะนี้นะ ได้เห็นอักขระนะครับหรือว่าการตอกนะครับนะ ตัวนาคก็ดีนะ นะครับนะ นาคเรามองผิวเผินก็เรียกว่าเป็นศิลปะของช่างสอนนะครับนะแต่นี่เป็นศิลปะของฝีมือนะครับช่างชาวบ้านหรือเรียกว่าช่างยุคต้นว่าง่ายๆนะ เต็มไปด้วยอักขระนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาชมกันว่า บนใบมีดนั้นนะครับนอกจากที่จะตอกลายนาคเกี้ยวนะครับนะเอาไว้แล้ว ยังมีอักขระนะครับนะ อะไรนะครับนะที่ตอกเอาไว้บนใบมีดเล่มนี้นะครับเดี๋ยวค่อยไปชมกันนะนี่เต็มไปหมดเลยนะครับนะ เต็มไปหมดเลยรวมทั้งโคนมีดก็จะเป็นพระปิตานะ ส่วนนะครับนะอีกด้านหนึ่งนะครับอีกด้านหนึ่งนี่ก็จะเป็นนี่นะครับนะ นี่รู้สึกว่าจะเป็นยันตีนะครับแล้วก็จะตอกเป็นอักขระนะครับนะเป็นบทอิติปิโสเรือนเตี้ยนะครับเอาไว้ นะเดี๋ยวเราค่อยมานะครับดูรายละเอียดกันแต่ก่อนที่จะเข้าไปดูนะครับนะรายละเอียดเกี่ยวกับพวกอักขระทั้งหมดนี่ก็ อยากให้ท่านก็คือลองอ่านนะ ความเป็นธรรมชาติความเก่านะครับนะของใบมีดนะ แต่ละเล่มนะครับนะ ผมบอกแล้วนะครับว่ามีดแต่เล่มนะบอกยุคบอกสมัยบอกปีทั้งหมดแหละนะครับนะ แต่ท่านจะมองเห็นเป็นแบบไหนอย่างไรก็อยู่ที่ตัวท่านนะครับอยู่ที่ตัวท่านผู้ชมเพราะเราไม่สามารถที่จะไปบังคับนะครับให้ทุกคนนั้น มองเห็นเหมือนกันแล้วก็คิดเหมือนกันแล้วก็ทำเหมือนกันนะครับนะ อ่าแน่นอนแหละก็คนจะได้ของดีแล้วก็มาไม่ดีไปไว้ในครอบครองการมองก็จะเป็นเรื่องสำคัญนะจึงมีคำกล่าวอยู่ว่าสองคนนั้นโยนตามช่อง อีกคนหนึ่งมองตรงไหนเท่าไหร่ก็จะเห็นเป็นแต่โคลนตมนะครับนะส่วนอีกคนที่เขามีสายตาแหลมคมนะ อ่าไม่ว่าเขาจะมองมุมไหนตรงไหนอย่างไรก็จะเห็นเป็นแต่ดวงดาวแพรวๆไปหมดนะครับนะประมาณนี้เพราะนั้น คนจะได้ของดีหรือไม่ดีไปไว้ในครอบครองการมองถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับนะ อ่า อ่านี่เอามาให้ท่านชมนะครับนะเอาล่ะครับพอเราดูในส่วนของผิวต่างๆของเหล็กก็ ลองไปดูที่อักขระนะครับที่ตอกเอาไว้บน ใบมีดด้านนี้นะครับนะที่ท่านเห็นอยู่หน้าหน้านาคนะครับนะตรงหน้านาคอาจจะเป็นตอกคำว่ามะอาอุนะ อ่าเป็นมะอาอุนะครับก็เป็นมหาอุดนะครับนะก็เรียกว่าใช้ได้จนตั้งแต่เมตตานะไปยันมหาอุดนะอันนี้นะ อ่าในเรื่องของป้องกันในเรื่องของ อ่าพูดง่ายว่าเป็น ในเรื่องของ แคล้วคลาดปลอดภัยนะ อ่านะครับนะก็เรียกว่า อ่าก็เรียกว่า เรื่อง คงประพังอ่าคงกระพันนะคงกระพันชาตรีนะครับนะ อ่าก็คือเรื่องพวกนี้แหละนะอ่าแต่ก็ผมพูดกว้างๆนะครับกว้างๆเอาไว้หากท่านไหนอยากจะทราบรายละเอียดอะไรต่างๆก็สามารถที่จะติดต่อนะครับและเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก ได้ นะส่วนตัวนาคนะครับก็นะครับในตัวนาคเนี่ยก็จะตอกนะเป็น พระคาถาพระเจ้าสิบหกพระองค์เอาไว้นะ อ่าก็คือมีอักขระทั้งหมดก็คือสิบหกตัวนะครับท่านสามารถเต้นนับได้เลยเริ่มเริ่มต้นจากตัวนะนะครับนะ อ่าอะไรก็แต่ที่นะขึ้นต้นนี่ถือว่าเป็นเลิศนะครับนะเป็นบทพระคาถาที่ต้องเรียกว่าสุดยอดนะ อ่านามะนะครับนามะนะอะนกนะกะกอนอะนะอะกะอังนะก็คือทั้งหมดสิบหกตัวนะครับนะเป็นพระคาถา เรียกว่าเป็นหัวใจนะครับนะของพุทธเจ้าเลยก็ว่าได้นะ อ่าส่วนนะครับตรงสี่ตัวนะครับสี่ตัวที่ตอกสลับไว้บนตัวนาคก็ตอกคำว่า อ่านะมะพะทะเอาไว้นะครับอันนี้เป็นธาตุสี่นะ อ่าเป็นธาตุสี่ก็คือเป็นตัวหนุนนะครับนะหนุนอย่างไรนะครับหนุนให้ อ่าพระคาถาทุกบทนี่มีความเข้มขลังมากขึ้นว่ากันง่ายนะครับยกตัวอย่างถ้าเราจะเสริมนะครับนะ เราคำว่าเสริมหมายถึงจะท่องบทไหนก็แล้วแต่ต้องเติมคำว่านามะพะทะเอาไว้นะครับนะยกตัวอย่างนะครับนะนามานะอะนกนะกะกอนอะนะอะกะอังแล้วก็ต้องเติมคำว่านามะพะทะเข้าไปนะครับตามที่ ท้ายนะครับนะท้าย บทพระคาถานะ อันนี้ก็เรียนทุกท่านเอาไว้นะครับนะ ส่วนตรงหางนาคนะครับนะก็ตรงหน้าพระปิดตาก็จะต่อคำว่าอรหังพุทโธนะครับนะ เป็นพระคาถาก็เรียกว่าเป็นผู้รู้ผู้ตื่นนะครับนะ ก็คือผู้เบิกบานรู้เท่าทันเหตุการณ์ต่างๆว่ากันง่ายนะครับนะ ก่อนมีเหตุนะครับนะสิ่งไม่ดีเนี่ยก็จะ เขาเรียกว่ามี เขาเรียกว่า เซนส์นะครับมีเซนส์ที่จะรู้นะครับนะเรื่องราวต่างๆอันนี้มา ก่อนนะครับนะก็ ยกตัวอย่างการเดินทางไปไกลๆนะครับนะก็ถ้ามีเหตุ ต่างๆก็อาจจะทำให้หลีกเลี่ยงนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าบังเอิญต้องไปเผชิญนะครับนะก็จะทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะอันนี้ก็ยกตัวอย่างนะครับนะที่สำคัญคือตัวอุขนาดใหญ่นะครับอยู่ตรงหน้าพระปิดตานะ อ่าอันนี้ก็คือด้านที่หนึ่งนะครับด้านที่หนึ่งทีนี้มาดูในด้านที่สองนะ อ่านะครับด้านที่สองก็จะเห็นเป็นยันตีนะครับนะเป็นยันตีก็ถือว่ายันแปดทิศเลยทีเดียวนะ อ่าเรียกว่าเป็นการป้องกันนะครับภัยรอบด้านนะ ต้องบอกว่าอย่างนั้นนะ ส่วนที่เห็นอยู่นะครับเป็นบทอิติปิโสเรือนเตี้ยนะครับนะก็หมายความว่าได้ยกเอาบทอิติปิโสทั้งหมดนะครับนะมา ย่อให้เหลือเพียงสองแถวอยู่บนใบมีดเล่มนี้นะ อ่าก็เป็นอีกบทหนึ่งที่เรียกว่า อ่าเหนือสิ่งใดนะครับนะต้องเรียกว่าบทนี้เรียกว่าเหนือสิ่งใดนะครับนะ อ่าถ้าเราจะอ่านก็ต้องอ่านว่าอิติปิโสนะครับวิเสเสอิอิเสเสพุทธนามิอินะครับนะ อิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอินะครับก็ทั้งสองแถวนะ อ่านี่นะครับนะทั้งสองแถวนะ อ่าเป็นบทก็เรียกว่าเป็นหัวใจนะครับนะของพุทธองค์ก็คืออีกบทหนึ่งนะ อ่าก็เรียนท่านเอาไว้ที่สำคัญก็คือตอกตัวอุนะครับบล็อกหัวท้าย นะเอาไว้เลยว่ากันง่ายนะครับนะนี่ก็ มีนะครับนะประมาณนี้มีประมาณนี้สำหรับมีเล่มนี้นะ ก็เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือสิบเจ็ดกับสามสิบสี่วินาทีนะครับก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับนะก็สำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะ ก็อย่าลืมนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อชมแล้วหากท่านเห็นว่าดูดีแล้วก็มีประโยชน์นะครับต่อเพื่อนๆด้วยกันก็เข้ามานะครับนะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะ หรือหากท่านไหนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อชมแล้วท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับนะโดยเฉพาะท่านใหม่ๆนะ ก็อย่าไปเก็บข้อสงสัยนะครับเอาไว้นะครับก็หมายความว่าติดตรงไหนก็คือให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะครับผมต้องการให้ทุกท่านเนี่ยก็คือโทรเข้ามาพูดคุยกันนะ อ่าก็คืออยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับวัตถุมงคลหรือว่าเกี่ยวกับ ประวัติของหลวงพ่อเดิมนะครับนะท่านเป็นใครมาจากไหนอะไรต่างๆพวกนี้นะ ท่านก็สามารถที่จะโทรเข้ามานะครับติดต่อสอบถามพูดคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ